สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับลุงหน่องวิศวกรนอกเวลาในช่องโกโก้จันนะครับ ใน EP นี้เป็น EP เกี่ยวกับการแก้ปัญหาในแปลงโกโก้ของลุงหน่องครับ ในภาพทุกคนจะเห็นว่าจะมีต้นโกโก้อยู่ต้นหนึ่ง สภาพไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ EP ก่อนหน้านี้ที่ลุงหน่องเล่าว่าจะมี ความผิดปกติของต้นโกโก้ในสวนลุงหน่อง อยู่ 2 แบบ นะครับ ก็จะเป็น แบบที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของ การติดเชื้อรานะครับแล้วเป็นอาการของกิ่งแห้ง นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเชื้อราทำให้เกิดอาการกิ่งแห้ง อันนี้เป็นลักษณะที่ลุงหน่องพบนะครับ กับแบบที่2ที่ลุงหน่องพบก็คือเป็นลักษณะของ เหมือนกับเป็นเชื้อไฟทอปธอร่าในแบบทุเรียนหรือรากเน่าโคนเน่า นะครับ ในเคสนี้เป็นเคสที่เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดในสวน แล้วก็น่าจะถูกรบกวนจากเชื้อราไฟทอปธอร่านะครับ แล้วเราก็นำยาฆ่าเชื้อราเข้ามากำจัดเชื้อราแล้วอาการของต้นเนี่ยจะมีลักษณะแบบ น่าจะใบไม่เหลืองและใบเหลืองน้อยลงและใบเขียวเข้มขึ้น แต่มีลักษณะก็คือ ลักษณะของเราก็คือว่าไม่มีการแตก ใบใหม่ออกมานะครับ มีพยายามมีแทงยอดออกมา แต่ว่าไม่สามารถที่จะ มีใบใหม่ออกมานะครับ นะ ถึงแม้ว่าเราได้ทดลองอย่างแรกคือเราไม่แน่ใจในเรื่องของน้ำแล้วก็สารอาหารนะครับ ก็เลยมีการทดลองเอาปุ๋ย สูตรเสมอเข้ามาใส่นะครับ แต่ก็ผ่านมา 15 วันใบก็ยังไม่แตก
หลังจากที่เราเจอปัญหาหน้างานเนาะเคสนี้ลุงหน่องก็เลย อยากลองแก้ปัญหาในวิธีสไตล์ของวิศวกรในโรงงานที่ลุงหน่องเคยทำมาดูครับ มาดูซิว่าจะเป็นยังไง
ก็จะต้องเน้น 2 อย่างนะครับ เน้นในเรื่องของข้อมูลข้อเท็จจริง อย่างที่ 2 ก็คือเมื่อแก้ปัญหาเนี่ยเราจะต้องเข้าใจถึงหลักการทำงานของสิ่งที่เราเข้าไปแก้ปัญหาครับ ซึ่งปัญหาของเราในกรณีนี้คือ ปัญหาจากต้นโกโก้ ที่หยุดการเจริญเติบโตทางใบครับ จากนั้น เราจึงเข้าไปดูว่าหลักการที่เรา ควรจะรู้คืออะไร ในกรณีนี้ ถ้าเป็นเรื่องการเติบโตของใบโกโก้ สิ่งที่เราต้องรู้อย่างน้อยต้องมี 3 อย่างครับ อย่างที่ 1 คือ เราต้องรู้ส่วนประกอบของพืชและหน้าที่ครับ อย่างที่ 2 เราต้องรู้ ลักษณะการเติบโตของพืชครับ และ อันสุดท้าย เราต้องรู้ปัจจัยที่ทำให้พืชเติบโตครับ เมื่อเรารู้ว่าเราต้องรู้อะไร ก็ไม่ยากเลยครับ ไปเปิดค้นหาข้อมูลใน Google กันได้เลยครับ ส่วนประกอบของพืชที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ น่าจะมีอยู่ 3 ส่วนสำคัญครับ ส่วนที่ 1 น่าจะเป็นราก หน้าที่คือดูดอาหารเนาะ อย่างที่ 2 ก็เป็นลำต้นที่ใช้ในการลำเลียงอาหาร และอย่างสุดท้ายคือใบครับ มีหน้าที่ในการปรุงอาหารและสังเคราะห์แสงครับ สำหรับในลักษณะการเติบโตของพืช จะมีการเติบโตเรียงเป็นลำดับครับ จากรากไปลำต้นกิ่งก้าน ไปถึงใบ ไปถึงดอก และไปถึงผลครับ จากที่เราเห็นการเติบโตเรียงลำดับอย่างนี้ เราสามารถวิเคราะห์ในเบื้องต้นว่า หากปัญหาเกิดที่ใบ ก็มีโอกาสที่มาจากปัญหาจากรากและลำต้นได้ครับ เรื่องสุดท้าย ปัจจัยที่ทำให้พืชเจริญเติบโตครับ มีน้ำครับ มีอากาศ แสงแดด ดิน และก็แร่ธาตุและอาหารครับ จากนั้นเราจะเริ่มวิเคราะห์สาเหตุที่เป็นไปได้ครับ ในอันแรกวิเคราะห์จากการขาดปัจจัยต่อการเติบโตครับ ในข้อนี้ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าเราได้ทดลองใส่ปุ๋ยและเพิ่มน้ำแล้วครับ เราลองวิเคราะห์สาเหตุที่เป็นไปได้อีกข้อหนึ่ง คือความไม่พร้อมของระบบรากและลำต้นครับ จากการดูประวัติ เคยเป็นโรครากเน่าโคนเน่า เพราะฉะนั้นสาเหตุข้อนี้มีความเป็นไปได้มากครับ เมื่อคิดวิเคราะห์จนครบแล้ว ก็เริ่มลงภาคสนามกันต่อเลยครับ เคสนี้เราก็เลยจะทดลองในการที่จะรักษาหรือกระตุ้นรากนะครับ ลุงหน่องก็จะเอายาที่จะรักษารากและกระตุ้นรากนะ เรามองถึงความสัมพันธ์เนาะว่าการที่พืชไม่แตกใบแสดงว่าระบบรากยังคงมีปัญหาอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ลุงหน่องสั่งยากระตุ้นรากมาเนาะ ก็สั่งมาจาก Shopee เนาะ เขาเพิ่งมาส่งเมื่อวาน แต่เรามาดูว่าเราจะได้อะไรมาบ้างในกล่องเนาะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ลุงหน่องก็ไม่เคยใช้อะเนาะ แต่ว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ชีวภาพของพลอยเกษตรทั่วไทยอะเนาะ เขาเขียนว่าผลิตภัณฑ์ปรับสภาพดิน ปรับสภาพดินให้ร่วนซุย แล้วก็ช่วยกระตุ้นแตกรากแตกยอดเนาะ เขาบอกว่าใช้ 1-2 ช้อนแกงเนาะ โรยดินแล้วก็รดน้ำตามเนี่ย ลุงหน่องจะใช้วิธีโรยไปในดินแล้วค่อยเอาน้ำตักรดเนาะ มาดูต่อมีอะไรอีกในกล่อง โอเค ในกล่องมีเพิ่ม
อันนี้เหมือนวิตามินเนาะเป็นอาหารเสริมพืช มันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนาะก็ น่าจะใช้ได้เป็นคล้ายๆไคโตซานเนาะ เดี๋ยวลองมาลองใช้กันว่า หลังจากที่เราลองปรับปรุงดินกระตุ้นรากแล้วโกโก้ที่มัน สภาพโทรมเนี่ยมันจะมีใบขึ้นมาไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเอามาใช้
มา เริ่ม ใส่ผงปรับสภาพดินกันครับ นี้ลุงหน่องจะเดินโรยไปรอบๆโคนสองบริเวณทรงพุ่มครับ ก็จะพยายามให้มัน ทั่ว ทรงพุ่มในชายใบที่มันถึงครับ ปริมาณที่ลุงหน่องใส่น่าจะประมาณ2กำมือครับ จากนั้นหน่องก็จะรดน้ำ ใส่ฝักบัวโดยฝักบัวครับ ในฝักบัวนี้ก็จะใส่ไคโตซานที่เป็นวิตามินอาหารเสริมพืชไปแล้วครับ แล้วก็รดน้ำให้ทั่วรอบทรงพุ่ม
นะครับเนื่องจากวันนี้เดี๋ยว ลุงหน่องก็ต้องให้น้ำเนาะผ่านระบบสปริงเกอร์อยู่แล้ว ก็เดี๋ยวเราให้น้ำกันวันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้เอาแค่1ฝักบัวเพราะว่าเราเอาไคโตซานผสมไปด้วยอยู่ในฝักบัว นะครับ เดี๋ยวมาดูกันแต่ละวันเลยว่า ไอ้ยอด แต่ละยอดแต่ละวันน่ะวันนี้คือวันแรกเนาะ เป็นแบบนี้เนาะมีอาการ อยากจะมี ดอกมากเนาะอยากจะมีใบไม่ใช่อยากจะมีดอกอยากจะมีใบ นะแต่ว่าใบไม่มีเนาะ ดูซิว่า มันจะสามารถ แตกใบออกมาได้ไหมเนี่ยมีแต่ก้านแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองดูอันนี้คือ Day 0เนาะ
จากการที่ลุงหน่อง ทำการรักษาโดยการกระตุ้นราก ครบ 7 วัน ก็พบว่า ก็เริ่มมีจำนวนใบ นะครับ ที่แตกออกมามากขึ้นนะครับ แสดงว่าที่เรารักษาไปตรงจุดครับ
จากเคสนี้สิ่งที่ลุงหน่องเรียนรู้คือ การรักษาต้นพืชใช้เวลาครับ เราควรมุ่งเน้นไปที่การป้องกันปัญหามากกว่า ถ้าในสไตล์วิศวกร เราจะมุ่งเน้นไปที่รากเหง้าของปัญหาครับ ซึ่งเคสนี้คือ รากของต้นพืชถูกทำลายโดยเชื้อราครับ เราควรมุ่งเน้นไปที่การป้องกัน ปัญหาโดยกลับไปที่เบสิกของการดูแลพืชที่พูดถึงเรื่องของดินครับ เราต้องเข้าใจในเรื่องของสภาพดินที่รากสามารถทำงานได้ ดีในการดูดซึมอาหาร ดินต้องร่วนซุยครับ pH ต้องเหมาะสม ไม่มีน้ำขัง เชื้อราจะได้ไม่เจริญเติบโตได้ง่ายครับ นอกจากนั้นลุงหน่องมองถึงเรื่องของความเข้าใจในระบบรากของพืชแต่ละชนิดครับ ซึ่งมีการหากินแตกต่างกันครับ
หากเพื่อนๆชอบการทำคลิปแนวแก้ปัญหาสไตล์วิศวกรในงานสวน ฝากคอมเมนต์มาที่ช่องด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับลุงหน่องทำคลิปแนวนี้ออกมาอีกครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าครับ ขอบคุณครับ